ในระยะไกล มีรถอยู่ข้างหน้านะครับ แต่ก็ไม่เป็นอันตรายเรา ขับที่ความเร็ว 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ ข้างหน้ามีทางกลับรถ โอเคเรายังตรงไปนะครับ มีรถกระบะด้านซ้ายมือระยะใกล้นะครับ เปิดไฟฉุกเฉิน นะครับ เราชะลอดูว่าเขาจะ มีคนข้างหน้านะครับ เราชะลอความเร็ว นะครับ เมื่อข้ามเสร็จเราก็ตรงไป ระยะใกล้มีคนด้านหน้า เราชะลอความเร็วนะครับ ตรง ต่อไปนะครับ มองกระจกหลังมีรถตามมาในระยะกลางนะครับกำลัง แซงเรามาด้านซ้ายนะครับเรายังอยู่ที่เลนขวา ออกไปนะครับ ด้านหน้ามีจุดกลับรถนะครับ แต่ว่าไม่มีรถเตรียมกลับเราก็ ตรงต่อไปได้ ด้านหลังมีรถจี้มานะครับ ในระยะใกล้เราจะเปลี่ยนเลนไปด้านซ้ายเพื่อ ให้เขาแซงไปก่อนนะครับ เรามองกระจกซ้าย ไม่มีเปลี่ยนเลนได้ครับ ด้านหน้ามีที่กลับรถใต้สะพานนะครับ ลงมาครับนี้รถแซงไปแล้วนะครับ เราก็กลับไปที่เดิมดูด้านขวาให้สัญญาณไฟ แล้วก็เปลี่ยนเลน ลงไปนะครับ ตอนนี้ก็เรา ทำตัวออกห่างจากรถคันอื่นในท้องถนนนะครับ ตามกฎข้อที่ 4ระยะไกลมีรถอยู่ข้างหน้าแต่ไม่ได้เป็นอันตราย อะไรนะครับ ด้านหน้าเป็นทางข้ามนะครับ แล้วก็มีทางกลับรถ นะครับ เราชะลอก่อนถึงทางกลับรถดูว่ามีรถหรือเปล่า ไม่มีเราก็ตรงต่อไปได้นะครับ รอบๆรถไม่มีรถอยู่ในระยะใกล้และระยะกลางนะครับ ตอนนี้เราขับที่ความเร็ว 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ กำลังผ่านคลองสาม นะครับ
มองไม่เห็น เออ
ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไป อำเภอบางปะอินอำเภอเสนา นะครับ ดังนั้นเราจึงอยู่เลนขวานะครับ เพราะเราต้องการไปอำเภอบางปะอิน รอบๆตัวยังไม่มีรถเข้ามาในระยะใกล้และกลางนะครับ